ตอนฮาบระเทศไทยเลยพี่น้อง,องเหตกิดกอมกัตามเงือกพักทองพี่น้องเหตุเกินแลดเลรอพี่น้องสบายดียังสาวพี่น้องเมื่อนี้ชีมาส้วนบาตน้นไปยิงกับปอมพี่น้องอากาศดีถ้ายิงกับปอมกาก่อนแต่ว่าเพิ่นกำลังอนะนะกิจำลังเฮ็ดธุรกิจมือนอยู่สบายดีบาตน้น สวัสดีทุกคนวอาก็เห็ดเตาลายอันเท่านี้มันเตาตัวนี้มันมันลงเท่าไรแล้วมันมอนเบิดเลยเห็ดเตาใหม่เห็ดเตาใหม่อีกเลยกาลังที่ต่างห้รงงานใหม่พี่น้องอันนี้โ้องงานเก่าอันนี้โ้องงานใหม่แซวแซวให้น้องแซวให้เนาะนะเออวันนี้มากับกินแก้วพี่น้าะชิจักดังนะจักหน่อยอันนี้ว่าพื้นเตรียมสิลงแล้วมันมอญหมดเต้าหู้จะบ้า มันมอดเบิดบตเป่าเตาตะหนี้นะมันมอดเบิร์ตเอ๊ะมันเป็นน้ำเตาบ่เราบอกว่ามันเป็นน้ำเตาเตาตัวนี้มอดเบิดเอาพื้นลงบักหลายกัดได้แต่กินเอา จิต่างห้องงานใหม่ครับอนี่เห็ดห้องงานใหม่บอห้องงานปรลิทานไปยิงกระป๋อมไปปะเนี่ยประมาณนี้เนาะปกติเจ็ปสอบวนี้ได้สองสามสอบสอบเดียวอ <Russell>. ะ

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video สบายดีทุกคนกลับมาทหากระปอมแล้วพี่น้อง <c oughs> ตอนหาบอร์เดทายเลยพี่น้องตอนหามันอยากชีโหดในจักหน่อยมักกระทุนยิ่งเอามือในน,นะ <c oughs> ได้ไลยเติบไปกับเบอต้นเสีหยห้เมียก,ก้อยสุก,กินพี่น้องืันนี้นะก้อยกระปอมกินยี่หอกหมักกินก้อยกระปอมก้อยก้อ,กอ,ยอยแล้วสิแบงกระเบอต้นให้เบอต้นเอามื่ห้แม่เรากินนมไอลงมือเลยไม่กลัวเ <c oughs> มื่อนี้ได้มัก <c oughs> ม่วงมาอีกเลย ไปนิ่งกับปอมแล้วเขาจะเอาหมักม่วงให้เลยแล้วเาไกระปอมกาตัวหนึ่งพี่น้องตัวใหญ่เติมกระปอมกาเริ่มซีซูนพันแล้วบ่ค่อยมีบ้างใดพี่น้องปีนี้ปีแล้วเนี่ยลายลายมันที่นี่เป็นฝังบางปีเนาะเมนูทวิกุนะกาโก้กโก้กกโก้เผาแล้วก็เอาเก็บเอาอะไรเก็บเอาบางทีเยาเห็ดเรากินบ้านนี้เฮาถ่ายใกล้กับอาสสิ ทิดเรื่องพี่น้องเรื่องอาหารการกินอยุ่หกินมันเป็นวิธีชีวิตไทยยุคเนอะแต่ว่าอยู่ต่างประเทศเพื่อนกับอาจสิแบบบอนเข้าใจเออบอกเข้าใจว่าอันนี้คืออันลาวไลฟ์สไตล์ลาวแอคทิวิตี้าวได้แปลบุเป็นกับปอมปอมได้ประมาณ ส้าโตไ,ไ,ไปซ้อมคนเหมือนี่บอแอกฆ่าเห็ดหัวเพิ่นเห็ดหัวอ้อมนาไว้ชงสายเสียเอาลูกไผ่มาให้แม่แล้วเห็ดหัวอ้อมนาไว้มา <c oughs> ต้นก็นยังบ่ได้บอแอกก็บ,บไ่ได้เมีแต่ผู้เฒ่าคางโคกหลังจากเฮาอันเผาแล้วก็ไปล่างพี่น้องล่างเอาเกดมันออกแต่ว่าเอาออกบเ่เดเบิดได้บานเฮ้าเอาออกซัมนี่เพราะว่าเกดมันนี่ก็คือแบบ เพื่อเอาออกเบิดมันก็เสียวออกไปหลายเติบกินทั้งเกตมันมันจะแสบมันจะมีอันกินของเกตมันแล้วก็เอาขี้มันออกเนาะแล้วก็ไปย่างมันนี่พี่น้องย่างหรือว่าปิ้งอะไรย่างไปเพิ่งเติบจะมันซุกไปเลยจะเอามาผักก้อยส่งต่อให้แม่คั่ว

ก้อยกระพร้อมทังคู่ก็มักม่วงพี่น้องเราดูการนี่ก็คือแบบเราดูการหมักม่วงเลยเราดูการมะม่วงกับเราดูการกระปรอมมันผอมกันแต่หมักม่วงอย่างไรนี่มักม่วงกระเซ็นมักกระเซ็นบอกมวงกระเซ็นขอเนี่ยมันอ่ะข้งขาสมขะพี่น้องเลยย้ำใส่กัะไรหน่นะย้ำอาดูขุดอัน 嗯。Mm hmm. สมแข็งเลยมังม่วงทำกินกระแสนมังม่วงอาแสนปก่อยกระปรอมกับสมขักเนื้อมันสีขาวหอมม่อนหม่องท่นยามันโบมีกเก๋ยาบัดยามนี่มันลายบวกอากากินอากาศห่อนเดินเจ็บท้องป้อมใหม่เลยนะนั่นโบพอกันตัวใหญ่โกโมเหม็นกระปรอมกาพี่น้องกินเนี่ยหอมหอมสีดำดำเลจักหน่อยเพราะว่ามันปีง

ัโอเคใส่มจมาวางก่อน ส่องเวลาเห็นการเติมเครื่องปรุงผักเพลทลงก่อนพี่น้องเพลทจะใส่โบลายมาเลยเพราะว่าโมมักกินเพลทแนวาได้มันสีเพลทแนวาได้มันกินยากกับโบเพลทเนาะพี่น้องบางคนสาระ <c oughs> อันนี้คือกับขวานพี่น้องเพิ่มความหอมกับขวานในการใส่กลุ่มถมั่มพรอมเบ็ด แตงโมใส่อยู่บ่ใส่อยู่น้อยหนึ่งแตงโมน้อยหนึ่งใส่พอเป็นสื่อน้ำปลาน้ำปลานี่มีโอกาสเค็มสูงเพราะว่ามันบกเขาเนือเออ้อเขานางมันเขา่าหยาบเราต้องใยใยใยใ่ใส่ข้าวขั้นใส่กันในสีขากันอยู่แต่ว่านี่เขากันหยาบข้นวชีว่าแบบหนึ่งคือมันเขากันบ่ได้ตามด้วยผักหอมพี่น้อง เติมความหอมผู้ใดบ่หอมใส่ละลายๆผู้ใดหมักหอม,อม,ม,หอมผู้ใดหมักหมักพริกก็ได้ผู้ใดหมักหอมกัมนใส่หล,ล,ลายๆนะพี่น้องผู้ใดบ่มหมักหอมกับ่ต้องอาบน้ำเหม็นแน่นอนโครนโครนโครนเหม็นได้รายนะพี่น้องเหม็นเพราะว่าได้มาจากเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องเทศเป็นตอนหม,มักงวงญ่ายโกเด่นโกงเมื่อนี้นนะมีเสื้อผ้าพี่น้องเสื้อผ้าแบบเด็ เสื้อผ้ายแบบว่าเห็ดแล้วแล้ว,ลวโบมีเขากินพี่น้องเขาเบิดต้องได้เห็ดไปกินยำมือแรงวัสพืแบงกบระป๋อมให้ซิมกันลับสั่งเมื่อแห้งไหลกระป๋อมเบิดมือ เฮ็ดกินแล้วแหละพี่น้องเามากินยังไงสอรอยก้อยกระป๋อมพี่น้องมาเด้อกินน้วกันแบบนี้กินขผาวส่องแรงๆกินขผาวแล้วแหละอยากกินอีกเห็นแล้วกินแสบมาถือกันเนี่ยมีกินเยอะอ้มีกินลำลังมาเถือกันมาลุกมากินมีเดี๋กินตบได้ก่อนตบเนาะทำทำทำมันกินกระป๋อันผักกระโดนผักกระโดนหนัง กินได้ดิน้ำแมี่นี่กระโดนเซแต่ว่าปกอยู่บ้านกินได้บ่ต้นไม่ร้านจิ้มผัเนองบ่้แข็งไหนี่มกะบ๊ายเลยฮะแขงขให้าวนะเซนใบเขากระโดนกะ

ผัดคืพักกระโดนมาเ้ก้อยกับป้อมก้าจิงแล้วเ้กินรล่นอกหมองนะมันจงไหมมันเอากระปอมออกเยต้องเอาอกหมองมากินอกมงเน่แบตอนแ่บชมไปไหลคุบหมเลาะอบเทียบได้พี่น้องเพื่อที่ได้กับปอมแต่ว่าตอน ไปล่าบระเทศไทยฆ่าแต่ล่า,าเอาแนวตอนไปล่าเนาะก็ต้องค่าล่าจัหน่อยเสแปรอยู่ได้วยโดนโดนกินแต่หนึ่งพี่น้องประมาณสองสามอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งกินแต่หนึ่งมาเด้อมาเด้อมาเด้อเกินเวยกินสร้างสร้างสร้างง่ายอะไรแบบนี้เลยวะอืมอืมพวงใหม่กินข้าวอีกี่ สลอยกับอันออมน้อยเห็ดเตาเฮาพาบปต้นไปหากระป๋อมมาหน่อยพารถไฟปีนปีนเดี๋ยวชุด้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ฝนก็บสตกอีกสลอยเห็ดเตาาธุรกิจมืดดิฝนสตกจริงๆนะฮะตีมันหัวผุใหญ่เลย กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องมาเบิ่งทีมงานเห็ดบางไฟเ,เหอกกับเฮ็ดน้ำข่าเจ้าบางหนึ่งไปบุไปบุญบางไฟแล้วบุญแล้วมาเห็ดบางไฟอีก <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิเผาไว้สำนีเดอ้อพี่น้องพอกันวิดีโอหน้าพี่น้องขอบใจละลายขอบคุณละลายที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องบ๊ายบาย